ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ฝากคุณผู้ชมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
ช่วงบ่ายของวันหนึ่ง พลและเพนสองผัวเมียจากต่างจังหวัดที่ห่างไกล ตัดสินใจเดินทางมาหางานทำในเขตปริมณฑล เนื่องจากต้องการหาโอกาสในการทำงานที่ดีมากขึ้น เมื่อมาถึงที่หมาย ทั้งคู่กำลังเดินหาห้องเช่าราคาถูกเพื่อเป็นที่พักอาศัย แต่กลับพบว่าในระแวกนี้มีแต่ห้องเช่าราคาแพงเต็มไปหมด ซึ่งพวกเขาทั้งสองคงจ่ายกันไม่ไหวแน่ๆ จนเวลาผ่านไปเกือบถึงช่วงหัวค่ำ ดวงอาทิตย์เริ่มลับตา ผู้คนต่างกำลังกลับเข้าบ้านของตน ขณะที่พลกับเพนกำลังนั่งพักดื่มน้ำที่หน้าร้านค้าแห่งหนึ่ง และกำลังกลุ้มใจเรื่องที่พักอาศัยว่าตนทั้งคู่จะไปอยู่ที่ไหนดี
ในขณะที่พวกเขาทั้งคู่กำลังคุยกันอยู่นั้น ตาชัย ชายแก่เจ้าของร้านค้า ก็บังเอิญได้ยินเรื่องที่พลกับเพนกำลังหาที่พักอาศัยทำให้แกถึงกับหยุดเพื่อฟังทั้งสองคุยกัน ลุงชัยจึงได้เดินไปบอกกับทั้งคู่ว่า ตนพอจะมีบ้านเก่าอยู่หลังหนึ่งที่อยู่ท้ายซอย เป็นบ้านของน้องสาวตาชัยเอง ถ้าหากทั้งคู่สนใจ ตนจะพาไปดูคืนนี้เลย แต่พลก็ได้บอกกับตาชัยกลับไปว่า พวกเขาทั้งคู่ไม่ได้มีเงินมากมายขนาดนั้นลำพังแค่เช่าห้องแถวธรรมดาก็ยังแทบจะไม่มีเงินพอจ่าย
ตาชัยที่นึกสงสาร ก็บอกว่าตนจะคิดค่าเช่าแค่เดือนละ2,000ไม่รวมค่าน้ำค่าไฟทำให้พลและเพนถึงกับมองหน้ากัน เพราะราคานี้ก็ยังถูกกว่าห้องพักหลายๆ ห้องที่ไปดูมา คืนนั้น พลและเพนตัดสินใจเดินตามตาชัยเข้าไปดูบ้านที่อยู่ท้ายซอย ระหว่างทางก็พบว่าในซอยนี้มีบ้านที่เปิดไฟอยู่ไม่กี่หลัง บางหลังก็ถูกปล่อยทิ้งร้างเหมือนไม่มีคนอยู่ เมื่อมาถึงก็พบว่าตัวบ้านทรุดโทรมพอสมควร ตาชัยจึงได้ขอพาทั้งคู่เข้าไปดูภายในบ้าน เมื่อเปิดไฟดูรอบก็พบว่าบ้านยังสะอาดกว่าที่คิด เพราะตาชัยเองก็ยังเข้ามาทำความสะอาดที่นี่อยู่เป็นระยะระยะ ทั้งคู่แยกย้ายกันไปดูตัวบ้าน พร้อมสำรวจข้าวของต่างๆ ว่ามีอะไรบ้างที่พอจะใช้งานได้ และอะไรบ้างที่ต้องซื้อเข้ามาเปลี่ยนใหม่ พลกับเพนที่ไม่มีทางเลือก เพราะตอนนี้ก็ดึกมากแล้ว อีกทั้งตัวบ้านก็ยังพออยู่ได้ ทั้งคู่จึงตัดสินใจเช่าบ้านหลังนี้ทันที ตาชัยยิ้มด้วยความดีใจ และขอเก็บเงินค่าเช่าเดือนแรกทันที จากนั้นตาชัยก็รีบขอตัวกลับบ้านทันที ปล่อยให้พลและเพนรีบพักผ่อนตามอัธยาศัย แต่เมื่อตาชัยเดินออกมาหน้าบ้าน สีหน้าที่เขาหันไปมองบ้านหลังนั้นก็เปลี่ยนไป แถมยังรีบเดินหนีกลับไปทันที ทั้งพลและเพนที่เหนื่อยล้ามาทั้งวัน จึงรีบกลับเข้าห้องนอน รีบพักผ่อนกันในคืนแรกทันที ช่วงเช้าของอีกวัน ทั้งพลและเพนรีบออกไปทำงานกันทั้งคู่ทำให้บ้านที่เพิ่งเช่าจากตาชัยไม่มีใครอยู่ ช่วงสายของวันนั้น จู่ๆตาชัยก็ได้ถือถาดอาหารเดินออกมาจากร้านค้าของตน ในถาดนั้นมีของเซ่นไหว้ แต่กลับมีธูปหนึ่งดอกปักเอาไว้ที่อาหาร ตาชัยได้ถือเครื่องเซ่นไหว้นั้น เดินเข้ามาในซอย แล้วจึงมาหยุดที่หน้าบ้านเช่าของพลและเพนก่อนจะวางเครื่องเซ่นไหว้นั้นไว้ที่หน้าประตูบ้าน พร้อมสวดอะไรบางอย่างออกมา แต่เมื่อเงยหน้าขึ้นมา เขาก็พบกับหญิงนิรนามรายหนึ่ง ใบหน้าเธอซีด เต็มไปด้วยรอยช้ำ ยืนมองตาชัยอยู่ตรงบริเวณหน้าต่าง ตาชัยตกใจที่ได้เห็นเธอคนนั้น ก่อนจะรีบทิ้งถาดอาหารแล้ววิ่งหนีไป ช่วงหัวค่ำของวันนั้น พลและเพนเดินทางกลับจากที่ทำงานมาถึงบ้านของตน ขณะที่พลกำลังไขประตูเข้าบ้าน เพนได้เรียกให้เขาหันไปดูของเซ่นไหว้ที่ถูกวางไว้บริเวณรั้วบ้านของตน เพนเริ่มรู้สึกกลัว เพราะของแบบนี้ไม่ควรมาอยู่ที่หน้าบ้านของใคร แต่พลพยายามพูดปลอบใจไปว่า อาจมีใครแถวนี้นำอาหารมาไหว้เจ้าที่เจ้าทางก็ได้ นั่นก็พอทำให้เพนเริ่มรู้สึกดีขึ้นมาเล็กน้อย ก่อนที่ทั้งคู่จะเดินเข้าบ้านกัน คืนนั้น ทั้งพลและเพนรีบอาบน้ำทำธุระส่วนตัว เพื่อเตรียมตัวจะเข้านอน เนื่องจากการทำงานวันแรกทำให้พวกเขาทั้งคู่เหนื่อยล้ากันมากๆ เมื่อล้มตัวลงนอนก็หลับสนิทในทันที จนเวลาล่วงเลยผ่านไปประมาณ5 ทุ่มครึ่ง ขณะที่ทั้งคู่กำลังนอนหลับอย่างสบายใจ กลับเริ่มมีเสียงแปลกๆเกิดขึ้นภายในบ้าน เป็นเสียงเหมือนคนกำลังทะเลาะกัน หนักถึงขั้นมีเสียงแก้วแตก และเสียงข้าวของที่กระจัดกระจาย ทำให้ทั้งพลและเพนสะดุ้งตื่นกันทั้งคู่ ทั้งสองพยายามฟังเสียงนั้น ก็พบว่าเสียงทะเลาะวิวาทนั้นดังมากจากหน้าห้องนอนของทั้งคู่ พลเปิดประตูออกไปดู ก็ไม่พบเจออะไร ไม่มีต้นตอของเสียงที่ว่า พวกเขาทั้งคู่จึงคิดว่าน่าจะเป็นเสียงทะเลาะกันของบ้านอื่นๆ ในละแวกใกล้เคียง จึงตัดสินใจเข้านอนกันต่อ จนเวลาผ่านไปถึงเวลาเกือบตี 3เสียงทะเลาะดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้เสียงนั้นดังขึ้นมากกว่าเดิม แล้วจู่ๆเมื่อนาฬิกาบอกเวลาตี 3ตรง ก็เกิดเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด พลกับเพนสะดุ้งตื่นอีกครั้ง รีบเปิดประตูห้องนอนออกมา ก็พบชายปริศนาคนหนึ่งที่ถือปืนไว้ในมือ ทางซ้ายมีหญิงสาวอีกคน นอนจมกองเลือดอยู่หน้าประตู ชายคนนั้นหันมามองหน้าทั้งคู่ ก่อนจะยกปืนขึ้นมา และปลิดชีพตัวเองตามไป พลและเพนเริ่มสติแตกกับเหตุการณ์ที่เห็นตรงหน้า ทั้งสองจึงรีบวิ่งออกจากบ้านไปยังร้านค้าของตาชัย พลและเพนพยายามทุบประตูเพื่อเรียกตาชัยที่หลับอยู่ ตาชัยรีบออกมาเปิดประตู ก่อนที่พลจะโวยวายเรื่องที่พวกเขาทั้งสองเพิ่งเจอ ลุงชัยได้แต่ขอโทษขอโพยพวกเขาทั้งคู่
เมื่อไม่มีทางเลือก ตาชัยจึงได้บอกความจริงให้ทั้งคู่ฟัง เกี่ยวกับบ้านหลังนั้น ย้อนกลับไปราวๆ5 ปีก่อน หลังจากน้องสาวของตาชัยย้ายออกไปได้ไม่นาน มีสองผัวเมียคู่หนึ่ง มาขอเช่าบ้านหลังนี้กับตาชัย แต่อยู่มาวันหนึ่ง สองผัวเมียนั้นก็มีปากเสียงทะเลาะกันอย่างหนัก ปมเหตุเกิดจากการที่ฝ่ายชายจับได้ว่าเมียของตัวเองแอบเป็นชู้กับเพื่อนที่ทำงาน ด้วยความโมโห ฝ่ายชายได้ใช้ปืนขู่เมียของตัวเอง แต่เธอกลับใช้คำพูดดูถูกฝ่ายชายมากขึ้น ทำให้ชายคนนั้นลั่นไกปืนใส่เมียของตัวเองไปหนึ่งนัดจนล้มลง ซึ่งนั่นตรงกับเวลาตี 3พอดี กว่าจะสำนึกผิดก็สายไปแล้ว เขาจึงได้ตัดสินใจปลิดชีพตัวเองตามไป เมื่อพลและเพนได้ยินดังนั้น ทั้งคู่จึงขอย้ายออกจากบ้านเช่าในคืนนั้นทันที ตาชัยได้แต่เอ่ยปากขอโทษอีกครั้ง และได้คืนเงินค่าเช่าให้ทั้งหมด หลังจากนั้น ทั้งพลและเพนได้ไปทำบุญให้กับสองผัวเมียคู่นั้น เพื่อความสบายใจ และหวังว่าดวงวิญญาณของทั้งคู่จะไม่ต้องทนทุกข์ทรมานในห้วงเวลานั้นต่อไปอีก ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวนี้ หากคุณผู้ชมชอบ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราชาวเห็นผี 3D ด้วยนะครับ และพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ